ถ้าคุณกำลังจะพูดถึงผู้ชายที่ลีลาดี คุณมองมาทางนี้ดีกว่าครับ
จริงป่ะคะพี่ของแบบนี้ใครๆก็พูดได้นะคะ
พี่นี่ของแท้
อืม
คุณอย่างพี่นะถ้าพี่ไม่มั่นใจเนี่ยพี่ไม่พูดหรอก
ได้ค่ะพี่อุ้ยงั้นไปลองที่ห้องหนูไหมคะ
อีนี่ไวมาก
ไม่ลองก็ไม่รู้ดิวะ
กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
เรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่
นี่พลอย
กูตกใจมึงเลยดิอะไรเนี่ย
มึงเลิกกับแฟนแล้วเหรอ
เออดิ
เอ้มึงเลิกทำไมวะ คนนี้เขาแบบโอ้โหหน้าตาเขาออกจะดี มึงเลิกเขาเรื่องอะไรวะ
หน้าตาดีแต่ลีลาไม่ดีจ้ะฉันก็เลยขอเลิก
เดี๋ยวเรื่องแค่นี้นะมึงขอเลิกเขาเลยเหรอวะ
เฮ้ยเรื่องแค่นี้พูดได้ไงวะบอลลี่ เนี่ยเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะเว้ยถึงมีความรักให้แต่เรื่องลีลาบนเตียงมันสำคัญที่สุดละเพื่อน
เฮ้ยมึงแต่คนเก่ามึงแบบหน้าตาดีมากอ่ะกูเสียดายของว่ะ
โอ้ยจะไปเสียดายทำไมวะหล่อแต่ไม่มีน้ำยาเนี่ยนะ
งั้นเอางี้ ที่มึงชอบเนี่ยมันแบบไหนวะ
เรื่องหน้าตาเนี่ยฉันก็ไม่ติดนะอืมฐานะก็ไม่ติดเหมือนกันแต่ขออย่างเดียวเนี่ยต้องลีลาดีขอแค่นี้แหละลีลาดี
มันยากแล้วแบบเนี้ยใครจะมันจะมีพร้อมอะไรแบบนั้นวะมีเหรอวะผู้ชายแบบนั้นน่ะ
<coughs> ถ้าคุณกำลังจะพูดถึงผู้ชายที่ลีลาดี คุณมองมาทางนี้ดีกว่าครับ
จริงป่ะคะพี่ของแบบนี้ใครๆก็พูดได้นะคะ
พี่นี่ของแท้
อืม
คุณอย่างพี่นะถ้าพี่ไม่มั่นใจเนี่ยพี่ไม่พูดหรอก
ได้ค่ะพี่อุ้ยงั้นไปลองที่ห้องหนูไหมคะ
อีนี่ไวมาก
ไม่ลองก็ไม่รู้ดิวะไปค่ะพี่
ไปได้เลย
โอ้ย
ไปค่ะ
อีพลอย
อะไร
เคมเรเวอร์
ของแบบนี้ไปค่ะพี่
ครับผม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเชิญครับผม
พ่อเอวหวานมาก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ฮัลโหลบอลลี่
เป็นไงบ้างยะ
เป็นไงอะไรล่ะ
แฟนใหม่เธอไง
เนี่ยฉันจะเลิกกับมันแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะแกชอบคนลีลาบนเตียงดีไม่ใช่หรอ
ลีลาบนเตียงดีก็จริงแต่มันไม่ใช่ลีลาบนเตียงแบบนี้เตียงแบบนี้ พี่ลุกสักทีสิเนี่ยบอกให้ไปอาบน้ำเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เหรอ
เฮ้ยอีดังบอลลี่แกได้ยินไหมเนี่ยฉันบอกเขาเป็นชั่วโมงเขาลุกไปลุกมาอยู่บนเตียงเนี่ย
ขออีกห้านาทีได้ป่ะ
โอ้ยพี่เป็นชั่วโมงแล้วนะลุกลงมาเลย ฉันละปวดหัวมากแก เอ้ย
โอ้ย
ฉันไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
ขอ รีโมททีวีหน่อย
พี่ บอกให้ไปอาบน้ำนี่มานอนข้างล่างอีกแล้วอะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูหกฉากครับจานก่อน
โอ้
นี่สรุปที่เขาบอกว่าลีลาบนเตียงดีก็คือลีลาอยู่บนเตียงไม่ยอมลุกไปไหนแบบนี้หรอ
เออสิเอ้าพี่
ขอขอดูซีรีส์ในโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหม ลืมไปว่ามันเหลืออีกตอนเดียวจบแล้ว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า